ย้อนกลับไปสมัยที่รัสเซียกับญี่ปุ่นทำสงครามกันแย่งประเทศจีน ตอนนั้นนะพระเจ้าซาร์เขาก็ตั้งกองเรือหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Baltic Fleet ไอกองเรือเนี้ยจะทำหน้าที่เดินทางอ้อมโลกเลย แล้วก็แอบเข้าไปในน่านน้ำของญี่ปุ่น เพื่อโจมตีญี่ปุ่นแบบสายฟ้าแลบ ถือเป็นความหวังแห่งชัยชนะของสงครามของรัสเซีย ทีนี้แนะนำตัวละครกันนิดนึง นี่คือ Admiral Rozhestvensky แต่เราจะเรียกเขาว่ากัปตันโรเซนเวนสกี้แล้วกัน เขาเป็นคนที่คุมกองเรือนี้ และนี่คือลูกเรือ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือชาวบ้านตาดำๆที่โดนเกณฑ์มาเป็นทหารโดยที่ไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการรบเลยสักนิด อ่ะ เริ่มปฏิบัติการ สามสิบ วินาทีแรกหลังจากเรือทุกลำออกจากฝั่ง ลำหนึ่งเกยตื้น ลำหนึ่งทำสมอหล่น ลำหนึ่งขับมาชนไอ้ลำที่สมอหล่นอีกที เริ่มต้นมาความหวังก็ริบหรี่ละ แต่ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ มันอาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย เดินทางกันต่อ กองเรือก็แล่นต่อมาจนถึงทะเลเดนมาร์ก ตอนนั้นน่ะมันมีข่าวลือว่ากองทัพเรือญี่ปุ่นอยู่แถวนี้ กองทัพเรือญี่ปุ่น ที่ทะเลเดนมาร์กใช้นิ้วตีนข้างไหนคิดวะ ระหว่างที่ลูกเรือกำลัง paranoid กันอยู่ ก็มีเรือลำหนึ่งตรงเข้ามา แน่นอนครับลูกเรือก็แตกตื่นแล้วก็ตะโกนกันขึ้นมาเลยว่าญี่ปุ่นบุก กองเรือเนี่ยก็เลยเปิดฉากยิงปืนใหญ่ใส่ไอเรือที่กำลังตรงเข้ามา หลังจากยิงไปได้พักหนึ่งก็หยุด แล้วก็สังเกตดีๆ อ๋อ เรือประมงของรัสเซียด้วยฮ่อกูยิงคนบ้านเดียวกัน เรือประมงอันเนี้ยคือเรือของคนส่งสาร เขามาส่งสารให้กับกัปตัน พระเจ้าซาร์ส่งผมให้มาบอกคุณครับว่าคุณได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ส่วนกูเกือบตาย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ไม่มีใครตาย แล้วอย่างน้อยก็ไม่ได้ไปยิงเรือประมงประเทศอื่น เดินทางกันต่อกองเรือเดินทางมาถึงน่านน้ำของอังกฤษ วันนั้นมีหมอกลง กองเรือเนี่ยเห็นว่าข้างหน้ามีเรือสี่ลำกำลังตรงเข้ามา แน่นอนว่าด้วยการเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งที่แล้ว กองเรือนี้ก็เปิดฉากยิงใส่ไอ้เรือสี่ลำข้างหน้าเหมือนเดิม ยิงกันไปประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็มีคนตะโกนโวยวายมาอีกว่าข้างหลังก็มีญี่ปุ่นบุก ก็เปิดฉากยิงใส่ข้างหลังอีก หลังจากยิงกันไปได้พักหนึ่งก็มาเริ่มสังเกตว่าอ๋อไอ้สี่ลำข้างหน้าน่ะเรือประมงของอังกฤษ ส่วนไอ้ข้างหลังอ่ะ เรือพวกเดียวกันเอง เหตุการณ์เนี้ยเรียกว่า The Dogger Bank Incident เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนอังกฤษเสียชีวิตไปสองคน แล้วก็ทหารรัสเซียเสียชีวิตไปสองคน เหตุการณ์นี้เกือบจะทำให้สองประเทศรบกันเลย แต่ว่าอังกฤษก็ลงโทษกองเรือของรัสเซียด้วยการปิดคลอง ไม่ให้ผ่านเข้าไปในโซนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้กองเรือเนี้ยต้องเดินทางไกลกว่าเดิมด้วยการอ้อมทวีปแอฟริกาทั้งทวีป ทีนี้ระหว่างกองเรือกำลังอ้อมทวีปแอฟริกา มีเรือหลงไปลำหนึ่ง ไอ้กัปตันของเราก็พยายามติดต่อแล้วแหละ แต่ติดต่อไม่ได้ เขาก็คิดว่า อืม เดี๋ยวก็คงมาเจอกันเองแหละ สุดท้ายไอ้เรือที่หลงไปก็กลับมาเจอกันเอง พร้อมกับรายงานว่าอ๋อระหว่างทางอ่ะเราเจอพวกญี่ปุ่นด้วย ตั้งสามลำ แล้วเราก็ยิงใส่มันแล้วมันก็หนีหางจุกตูดไปเลย ไอ้กัปตันก็เริ่มใจเสียละ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าไอ้ที่ยิงไปเรือประมงของสวีเดน แล้วก็เรือประมงของเยอรมัน พอกองเรือมารวมตัวกันปุ๊บเดินทางกันต่อกำลังอ้อมทวีปแอฟริกา เจอพายุกัปตันเขาก็เลยต้องคอยเช็คสถานะกับทุกลำว่าเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ลำที่หนึ่งเป็นไงบ้าง อ๋อ สบายดีครับ ลำที่สองเป็นไง โอเคครับ ลำที่สามเป็นไงบ้าง เอ่อ นั่นญี่ปุ่นหรือเปล่า ฮะมันมีลำหนึ่งลั่นขึ้นมาว่านั่นญี่ปุ่นหรือเปล่าทุกลำก็เลยแตกตื่นครับแล้วก็ยิงกระสุนมั่วซั่วใส่กันเองแล้วก็ชนกันเองหลังจากที่เดินทางกันมาไกลแล้วก็ทำชิบหายใส่คนนู้นคนนี้เขาไปทั่วกัปตันก็คิดว่าอืมถึงเวลาสร้างเสริมกำลังใจให้กับลูกเรือของตัวเองละจอดแวะที่มาดากัสการ์แล้วก็บอกลูกเรืออ่ะอยากลงไปซื้อของก็ลงไปซื้อ นึกภาพระหว่างทางที่เรากลับจากทัศนศึกษาแล้วเขาจอดแวะจุดซื้อของฝากอะ feel นั้นอะ แล้วลูกเรือก็ซื้อสารพัดสิ่งแปลกปลอมขึ้นมาบนเรือไม่ว่าจะเป็นจระเข้ไม่ว่าจะเป็นงูพิษ แล้วก็ทำหลุดทำให้บนเรือเนี่ยมีสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษว่อนอยู่เต็มไปหมดด้วยสภาพเรือที่มันเน่าเละเทะไปหมดไม่ว่าจะมีรูกระสุนไม่ว่าจะมีสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษและการเดินทางที่นานหลายวันเกินไปเนี่ยทำให้มันเริ่มมีคนทยอยตายไปทีละคนสองคนและศพเนี่ยมันทิ้งไว้บนเรือไม่ได้เขาก็เลยต้องปล่อยลงทะเลไปแต่ว่าจะทิ้งลงทะเลแบบนั้นมันก็ไม่ถูกเขาก็เลยจัดงานศพให้สมเกียรติครับด้วยการลอยศพลงไปเสร็จแล้วก็ยิงปืนใหญ่เป็นการสลูดเป็นการให้เกียรติแด่คนที่ตายไปแล้วยิงปืนใหญ่ปั้งกระสุนตกใส่เรือพวกเดียวกันเองตูมหลังจากเดินทางกันมาสักพักในที่สุดก็ใกล้จะเข้าน่านน้ำของญี่ปุ่นละกัปตันก็เพิ่งนึกได้ครับว่ากูลืมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดไปนี่หว่า ฝึกให้ไอ้พวกนี้เป็นทหาร กัปตันเขาก็เลยเอาเป้ามาอันนึงผูกไว้กับเรือรบแล้วก็ให้เรือรบลำนั้นลากเป้าให้เป็นเป้าเคลื่อนที่ แล้วก็ให้เรือลำอื่นเนี่ยระดมยิงใส่ไอ้เป้าอันนั้นแน่นอนว่ายิงไม่โดนเป้าสักนัดแต่ยิงโดนไอ้เรือที่ลากเป้าเต็มๆกัปตันบอกกูไม่ไหวกับพวกแม่งละโทรหาซาบอกท่านครับ ผมขอลาออกซาบอกไม่ โอเคพอกองเรือเข้าหน้าน้ำของญี่ปุ่นปุ๊บก็เขาจะเข้าไปแบบแนบเนียนกองเรือก็แอบแล่นเข้าไปในทะเลญี่ปุ่นแบบช้าๆในคืนที่มีหมอกเรือทุกลำปิดไฟหมดยกเว้นเรือที่เป็นเรือโรงพยาบาลมันจะมีกฎของสงครามอยู่ว่าไอ้ hospital ship หรือว่าเรือของโรงพยาบาลเนี่ยให้เปิดไฟไว้ระหว่างที่ไอ้เรือเนี่ยเปิดไฟอยู่มันก็มีเรือลำหนึ่งแล่นตรงเข้ามา แน่นอนครับว่าเรือลำนี้เป็นเรือรบของญี่ปุ่นหลังจากผิดพลาดมาสารพัดยิงเรือประมงของคนนู้นคนนี้เขาไปทั่ว ไอ้กองเรือนี้ก็คิดว่าอ๋อไอ้นี่ก็คงจะเป็นเรือประมงของรัสเซียแหละ เรือประมง ของรัสเซีย ในน่านน้ำของญี่ปุ่น ขณะที่สองประเทศกำลังทำสงครามกัน ใช้นิ้วตีนข้างไหนคิดว่า เขาก็เลยส่งสัญญาณเป็นรหัสมอสบอกไอ้เรือลำนี้ไปว่าเฮ้ยคุณหลบไปทางอื่นข้างหลังเราเนี่ยยังมีเรือรบอีกหลายลำที่ปิดไฟรอดักซุ่มโจมตีพวกญี่ปุ่นอยู่ไปใช้ทางอื่นนู่นแน่นอนเรือตอร์ปิโดของญี่ปุ่นก็ อ๋อ นารุโฮโด โอเคเรือญี่ปุ่นนี่ก็เลยส่งข่าวไปหาผู้บังคับบัญชาเขาและเช้าวันถัดมาไอกองเรือญี่ปุ่นก็ยกพวกมาถล่มไอกองเรือของรัสเซียนี่กลายเป็นสงครามที่เรียกว่า Battle of Tsushima แต่ผมว่ามันน่าจะเรียกว่า Massacre of Tsushima มากกว่าเพราะมันเป็นการฆ่ากันอยู่ฝ่ายเดียวการรบจบลงด้วยการที่ฝั่งญี่ปุ่นตายไปหนึ่งร้อยคนบาดเจ็บประมาณห้าร้อยคนในขณะที่ฝั่งรัสเซียตายไป สี่พัน กว่าคนและบาดเจ็บเกือบๆ หกพัน คนอันนี้เป็นอันจบการรบครั้งนี้แล้วก็เป็นอันจบสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับรัสเซียด้วย